สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับ วันนี้มาแนะนำรีวิว แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับกลุ่มคนรักหมารักแมวนะ เพราะว่ามันคือทำไมอ่ะไม่พอใจแล้ว <laughs> มันคือ AirTag อายุแนะนำหน่อยแมวหยุงครับ แมวแก่อีกตัวหนึ่งห้อย AirTag ด้วยเห็นไหม ถามว่าทำไมถึงเอามาห้อย AirTag ก็อย่างที่รู้กันเนี่ยไม่พอใจละ <laughs> ไม่พอใจละ ไปแล้วไปแล้ว แมวหยุงไปแล้วอ่ะไปอ๋อไป คือต้องบอกก่อนว่าตัว AirTag เนี่ยมันเป็นผลิตภัณฑ์ของทาง Apple เพราะนั้นใครที่จะใช้ AirTag ก็ต้องมี iPhone นะครับถึงจะสามารถใช้งานได้ อาจจะเป็น iPad ก็ได้นะ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าที่วันนี้มาแนะนำเพราะอะไร นี่นี่ตัวแมวแมวโหลยำโล เห็นไหมอันนี้นิ่งหน่อย เป็นแมวใบนะครับ นี่ห้อยเหมือนกันเห็นไหมให้ดู นี่เห็นมีอีโมจิคอนด้วยนะ ซื้อมาจากออนไลน์ของ Apple นะครับ เพราะถ้าซื้อตามร้านทั่วไปมันจะไม่มีการสลักอะไรทั้งนั้น ก็ต้องบอกก่อนว่าทำไมถึงใช้ AirTag กับหมาแมวเนี่ย ผมเชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นข่าวหลายๆอันที่ออกมาในสื่อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหาย เจ้าของมาติดตามในหน้า Facebook หลายๆเพจนะครับ ให้เงินรางวัลกันหมื่นหนึ่ง สองหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งผมยังเคยเห็นเลย แถวบ้านผมมีติดรางวัลห้าหมื่นก็เห็นเป็นเป็นหมานะครับ คือผมเห็นข่าวแบบนี้ผมก็รู้สึกไม่ค่อยโอเคแล้วผมคนรักหมาแมว หรือแม้กระทั่งข่าวเมื่อประมาณสักสองอาทิตย์ก่อนมั้งก็มีชายเร่ร่อนฆ่าหมาไม่ใช่เรียกว่าฆ่าหมาหมามันตายโดนรถชนก็ชำแหละหมาตรงข้างถนนผมเชื่อว่าข่าวนี้น่าจะดังในกลุ่มคนรักสัตว์อยู่พอสมควรที่ได้เห็นแล้วก็รู้สึกสลดใจ สุดท้ายหมาตัวนั้นเนี่ยที่โดนรถชนเนี่ยมีเจ้าของเจ้าของตามหาครับ คิดดูสิครับว่าคุณจะรู้สึกยังไงถ้าคุณเป็นคนคนนั้นเนี่ยตามหาหมาตัวเองนะแล้วสุดท้ายมาเห็นในข่าวก็คือสุดท้ายหมาตัวเองโดนรถชนตายแล้วก็โดนชำแหละคุณจะรู้สึกยังไง ผมอยากจะบอกตรงนี้ครับว่าการตามหาหมาแมวเนี่ยในเทคโนโลยีสมัยเก่าเนี่ยบอกเลยว่ามันไม่มีไงคือคือคนทำได้คือมีแค่ป้ายห้อยป้ายห้อยแล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์แต่บางครั้งเนี่ยคนที่เขาเห็นหมาแมวเดินข้ามถนนเขาไม่ได้เดินเข้าไปดูนะถูกไหมหรือแม้กระทั่งถ้ามันเป็นหมาเนี่ยบางทีต้องยอมรับว่าคนก็ไม่กล้าเข้าไปใกล้เพราะกลัวมันกัดถูกไหมมันก็จะไม่มีทางรู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันคือหมาที่มีเจ้าของนะถึงมีใจมีปลอกคอก็เถอะถูกไหมแต่มันก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีเทคโนโลยีออกมาเป็นลักษณะเป็นเป็น tracker ของหมาหรือว่าแมวเนี่ยทำได้แต่มันมีราคาแล้วก็พิสัยของการค้นหาเนี่ยมันไม่ไกลครับแต่พอ AirTag มันออกมาเนี่ยจุดประสงค์ Apple เองอาจจะไม่ได้เอามาใช้สำหรับการ track พวกสัตว์เลี้ยงแบบนี้เขาไว้กันพวกลืมของหายอะไรประมาณนั้นแต่เรา adapt ใช้ได้ adapt ใช้ได้ที่ว่านี่คืออะไรครับ ก็คือเอาไปใส่ในปลอกคอหมาแมว ซึ่งวันนี้จริงๆใน Shopee ใน Lazada เนี่ย ก็มีปลอกคอลักษณะแบบนี้เยอะแยะมากๆนะครับ ในราคาอันหนึ่งชิ้นเดียวเนี่ยราคาตั้ง Apple เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าช่วงนี้ในปัจจุบันมันมีส่วนลดเยอะแยะเลย ผมเคยเห็นของร้านมั่นคงคัดเจนเอามาขายเนี่ยสี่ชิ้นเนี่ยอยู่ที่ สามพัน บาท ถูกไหม ผมบอกเลยว่าถูก ทีนี้ผมจะกลับมาเข้าเรื่องนี้ก็คือ ลองนึกภาพเลยครับ ถ้าหมาแมวหายจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวคุณที่เราเป็นคนรักหมาแมว ในช่วงนี้ใกล้แล้วนะ เทศกาลวันสิ้นปีใหม่ ปีใหม่เนี่ย จุดพลุกันเนี่ยหมาแมวหนีออกจากบ้านกัน เพราะอะไรมันตกใจกลัว วันลอยกระทงก็กลัว สงกรานต์เงี้ยมีบางคนจุดพลุก็กลัว คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวบอกเลยว่าเขาไม่ชอบหรอกครับ เสียงพวกนี้เพราะหมาแมวในบ้านเนี่ยมันจะเหมือนกับเขาเรียกอะไรวิตกจริตกันนะวิ่งหนีกันทั่วบ้านแล้วถ้าปิดประตูไม่เรียบร้อยหนีนะครับ ทีนี้พอมันหนีไปแล้วคุณจะทำยังไงเจ้าของถามจริงๆ คุณจะนั่งตามหาแล้วเรียกให้มันกลับมามันมันก็ไม่กลับไง เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเสียทั้งแหละเสียใจ เสียเวลาในการตามหา เสียเงินทองเพื่อจะโปรโปรโมทออกไปว่าเฮ้ยถ้าตามหาเจอเนี่ยมีเงินรางวัลให้ คือเจอเนี่ยคุณจะบอกเลยว่าคุณจะคุ้มกับเงินที่คุณจ่าย อ่า อันนี้คุณจะรู้สึกว่าเออโอเค แต่ถ้าไม่เจอล่ะครับ เงินมันช่วยอะไรเราไม่ได้เลยนะ มันคือความผูกพันเนี่ยเงินมันช่วยอะไรเราไม่ได้จริงๆ คุณจะเอาเงินแค่ไหน ถ้ามันไม่เจอมันก็คือไม่เจอ มันคือความเศร้าใจจริงๆนะที่มันหายไป ไม่ใช่ว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์นี้นะ เมียผมแมวหายมีหนีออกไปเลย แต่นั่นคือนานมากแล้ว สมัยนั้นยุคเทคโนโลยีแบบนี้มันไม่มี ในวันนี้มันมีทำไมถึงไม่ไม่ลงทุนนะนะกับกับเงินไม่แพงนะจริงๆนะ คือแปดร้อยเก้าร้อยบาทเนี่ย ผมว่ามันโอเค ในการที่เราจะในการที่เราจะปกป้องสิ่งที่เรารักเอาไว้นะครับ ทีนี้มันจะมีคำถามที่เกิดขึ้นในในกลุ่มคนรักสัตว์ผมเคยเห็น คือคนจะบอกว่าห้อย AirTag เนี่ย AirTag หายก่อน แมวไม่หาย AirTag หายก่อน ผมบอกอย่างนี้ครับ AirTag อ่ะไม่มีทางที่คนร้ายจะขโมยไป แล้วเอาไปใช้ส่วนตัวได้ เพราะว่ามันเหมือน iPhone คุณผูกบัญชี Apple ไอ ดี ไว้บน AirTag คนที่เอาไปใช้ไม่ได้ครับ เพราะมันผูกบัญชีเราอยู่ คนที่เอาไปเวลารีเซ็ตทิ้ง เปิดขึ้นมาใหม่ ยังไงมันก็จะแจ้งเตือนว่าผูกอยู่กับบัญชีเรา เห็นภาพไหม เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ เวลาที่เราเนี่ยจะติดตามเวลาสมมติหมาแมวเราหายจริงๆ AirTag เนี่ยมันจะไปลิงก์กับพวกสัญญาณบลูทูธของโทรศัพท์ iOS หรือ Apple ตัวอื่นๆนั่นแหละนะครับอาจเป็น iPad เป็น iPhone เป็น Mac อะไรก็ได้เนี่ยที่เป็นแอปผลิตภัณฑ์ของ Apple เนี่ยแล้วมันจะ report ตำแหน่งของของ จี พี เอส ของตัวอุปกรณ์นั้นๆ กลับมาให้เราทำให้เรารู้ เวลาคนที่เขาเขาเจอเนี่ยเขาเอาเอา Android มือถือนะที่มี เอ็น เอฟ ซี หรือว่า iPhone สามารถส่องได้ว่า AirTag ตัวเนี้ยที่ห้อยอยู่กับสัตว์เลี้ยงของของเราที่เราเราแบบห้อยไว้เนี่ยเบอร์ติดต่อเบอร์อะไรอีเมลอะไร เห็นภาพไหมว่ามัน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 มีโอกาสที่เราจะติดตามได้คืนมา เพียงแต่ว่า AirTag เนี่ยถ้าจะมาห้อยในสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมต้องบอกนิดนึงครับว่า มัน อาจจะติดตามไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับใครที่ใช้ iPhone สิบเอ็ด เป็นต้นไปอย่างผมใช้ สิบสาม Pro Max เนี่ย จะสามารถมีฟังก์ชันที่เขาเรียกว่าติดตามตามตำแหน่งจริงมันจะมีการพิกัดหาตำแหน่ง นะครับเป็นลูกศรชี้ได้เลยว่าอยู่ตรงไหนในช่วงระยะสักประมาณห้าเมตรเนี่ยเท่าที่ผมเห็นนะสิบเมตรไม่ได้หรอก ส่วนการที่จะค้นหาในตำแหน่งเพื่อให้มันร้องเป็นเสียงดังปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดอะไรเนี่ยอยู่ในระยะประมาณสิบเมตรไม่เกินนะครับทีนี้ถ้ามันเกินกว่านั้นน่ะเราจะมีโอกาสหาได้ไหมได้เพราะว่ามันมีลักษณะของการไปใช้ จี พี เอส ของพวก Apple Device ตัวอื่นๆทำให้เราสามารถจะมองเห็นได้ว่าตอนนี้ AirTag ตัวนี้อยู่ที่ไหนที่เราห้อยอยู่ในสัตว์เลี้ยงเราก็ตั้งชื่อไปครับว่าสัตว์เลี้ยงตัวนั้นของเราชื่ออะไรบนป้าย AirTag เพราะฉะนั้นโอกาสที่เราจะติดตามเนี่ย มันมีโอกาสที่เราจะได้เจอ มันอาจจะไม่ได้ real time เหมือนพวก จี พี เอส Tracker ทั่วๆไป แต่มันติดตามได้เพราะกลุ่มคนที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของ Apple ในบ้านเราผมยอมรับว่าเยอะมากๆมีโอกาสในตามในการตามหาเจอได้แน่ๆในเมืองนอกเนี่ยถึงขนาดแบบว่าตอนช่วงที่ AirTag ออกมาใหม่ๆเนี่ยมีฝรั่งเนี่ยเขาก็ไป simulate test ว่าเฮ้ยมันจะตามได้ไหมเขาเอาไปแอบใส่ไว้ในจักรยาน ผลคืออะไรติดตามได้นะครับจักรยานโดนขโมยไปจริงเขาไม่ได้เฟกโดนขโมยจริงๆเขาติดตามได้ครับ ตามไปจนทั้งถึงหน้าบ้านของคนขโมยแล้วก็เขาก็เอาจักรยานกลับเขาไม่ดำเนินคดีอะไรเพราะเขาแค่ต้องการ simulate case เฉยๆนั่นคือเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะฝากเอาไว้ว่าเฮ้ย ทำไมทำไมคุณจะไม่ลงทุนล่ะกับสิ่งที่เป็นของรักของหวงของคุณ เราไม่รู้หรอกครับว่าเหตุการณ์ที่ หมาแมวหายไปเนี่ยมันจะเกิดขึ้นตอนไหนป้องกันไว้ก่อนดีกว่าครับอย่างของผมเนี่ยผมใส่เข้าไปเรียบร้อยหมดแล้ว แมวทั้งหมดยกเว้นแมวตัวเดียวที่ตอนนี้มันไม่โอเคนะขาไม่ดีแล้วนะขาเดินไม่ได้นะก็อันนี้ก็ไม่ได้ห้อยเพราะมันจะกลายเป็นภาระไปนะครับก็เลยกลายเป็นว่าก็ห้อยหมดหรือแม้กระทั่ง จักรยาน สกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับหรือมอเตอร์ไซค์ผมก็ใส่นะเพราะว่าอะไรมันติดตามได้หมดไง ผมถึงอยากจะบอกเอาไว้ฝากเพื่อนๆเอาไว้ครับว่า ห้อยเอาไว้ในหมาแมวเราอะ อุ่นใจไว้นะครับมีแล้วไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วมันไม่มีนะครับ นี่ครับไหนลองดูสิ หมาแมวเราอยู่ไหนนี่ผมจะหา หาแมวเปิ่มแล้วกันหาแมวเปิ่มหาแมวเปิ่ม ปึ๊บนี่นะครับ เรียบร้อยแล้วแมวผมผมเป็นรูปหมูเห็นไหมเป็นหมูเลยนะ ส่งส่งเสียงนี้ส่งเสียง มีเสียงไหม อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้นะเดี๋ยวลองส่งใหม่ปึ๊บ อ่าได้ยินแล้ว ได้ยินแล้ว ลองค้นหาตามตำแหน่งที่ตั้งจริงครับดูว่าที่ว่าจะเจอไหม นี่ ดูดิ สัญญาณอ่อน เจอเปล่า สัญญาณโอ้ โอ้เหมือนจะเจอใช่ไหม ไหนลองสิเดินหา อ่ะเจอแล้วเชื่อมต่อได้ กดส่งเสียงนี่ อ่า ปึ๊บเอ้ยนี่ไงอยู่ตรงหน้าอยู่ตรงหน้า จริงหรือเปล่านี่สังเกตดูเห็นไหมเห็นตูดส้มๆไหมเนี่ยพอมันเคลื่อนก็อ่าก็เลยหลุดอีกแล้วเห็นไหม เห็นไหมอยู่นู่นอยู่นู่นเห็นไหม พอมันเคลื่อนอ่ะ มันก็จะพิกัดไม่ได้แต่ถ้ามันหยุดก็จะเห็นเห็นไหมนั่นไง เห็นไหม ผมลองหันไปทางอื่นให้ดูด้วย เอ๊ะปึ๊บเห็นไหมมันชี้เลยเห็นไหม ถึงบอกไงว่ามันดี เอ๊ะ นี่คืออันหนึ่งที่จะมารีวิวให้ดูว่าเฮ้ยมันใช้ได้ในการติดตามนะครับห้อยหมาห้อยแมวเนี่ยดีกว่าที่แบบเราจะตามอะไรไม่ได้เลยนะครับ อย่างตอนนี้นะครับ เมียผมก็ขี่สกูตเตอร์ไปตลาดนะ เราก็จะมาดูกันว่า ตอนนี้มันอยู่ที่ไหนนะ เอ่อนี่เห็นไหมนี่สปีดเวย์ เมียผมขี่สกูตเตอร์ไป เราก็จะเห็นครับนี่เห็นไหมอยู่ที่ตลาดเลย มันก็ detect ได้นะระยะทางนี่ห่างออกไป หนึ่งจุดห้า กิโลนะอยู่ที่ตลาด ซึ่งแน่นอนมันเลยระยะสัญญาณบลูทูธไปแล้วนะ ถ้าเป็นหมาแมวหายเนี่ยมันก็จะติดตามลักษณะของการเปิดเสียงดังอะไรพวกนี้มันจะไม่ทำงานอยู่แล้วนะครับแล้วก็ การระบุหาตำแหน่งอย่างที่ผมให้เห็นว่าเป็นเข็มทิศอะไรมันก็จะไม่ขึ้นนะ เพราะมันเชื่อมต่อผ่านสัญญาณบลูทูธนะครับแต่ว่าในกรณีนี้มันไปเอาสัญญาณบลูทูธของ เอ่อ Apple device ตัวอื่นไงนะมันก็สามารถที่จะรายงานตำแหน่งได้ซึ่งเนี่ยเนี่ยก็จะเห็นเลยว่ามันรายงานตำแหน่งเมื่อนาทีที่แล้ว นะครับเราสามารถที่จะแบบกดเส้นทางแล้วเราก็ไปตามหาหมาแมวเราได้ เห็นไหม ก็คือพูดง่ายๆเรามีโอกาสที่เราจะตามอ่ะ จริงๆนะเห็นไหม นี่ก็คือรูปแบบของมัน แล้วก็ยังสามารถที่จะแจ้งได้ด้วยว่าเอ้ยถ้ามีการแจ้งเตือนว่าว่าเอ่อเราอะไรอ่ะมีการเจอพบอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเข้ามาเตือนเราอีกนะครับ เพื่อจะได้ค้นหาได้นะครับหรือว่ากรณีหมาแมวเราแบบเฮ้ยแม่งหายจริงๆแล้วเนี่ย เปิดโหมดสูญหายเนี่ยเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรนะใครที่เก็บใครที่เจอหมาแมวเราแล้วเจอ AirTag เนี่ยมันก็จะมีการบอก มันก็จะกลายเป็นว่าในราคาที่แบบอย่างที่ผมบอกราคาไม่แพงมันก็ตามได้เห็นไหม อย่างน้อยที่สุดเราพอรู้ตำแหน่งที่จะไปค้นหานะครับพอเราไปใกล้ๆเสร็จเรียบร้อยเราก็เปิดสัญญาณเสียงนะครับหรือว่าถ้าเราใช้ iPhone สิบเอ็ด เป็นต้นไปก็ ก็มีการเปิดหาตามตำแหน่งแบบเข็มทิศได้นะเขาเรียกว่าตามตำแหน่งที่ตั้งจริง นะ ก็ยังพอเป็นประโยชน์ในการที่เราจะค้นหานะครับ ดีกว่ามานั่งเสียใจทีหลังนะ เราก็ไม่รู้ว่านั่งจะหามาตรงไหนก็อย่างที่ผมเคยเห็นก็คือไปประกาศ เอ่อเอาไอ้พวก ซีล็อกพวกกระป๋องก๊อปปี้อะไรป้ายประกาศอะไรเงี้ยไปติดตามเสาไฟฟ้าว่าถ้าพบเจอให้แจ้งอะไรอย่างเงี้ย คือมันตามหาแบบไร้ทิศทางอ่ะแต่อันเนี้ยมันตามได้ไงเห็นไหม
นะครับยังไงก็ฝากไว้แล้วกันยังไงเพื่อนๆถ้าสนใจว่าราคามันถูกอยู่ตรงไหนเนี่ยผมจะแชร์ลิงก์ไว้ให้ใน คำบรรยายด้านล่างนะครับวันนี้ก็ฝากไว้แล้วกันถ้าเพื่อนชอบนะครับกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์เป็นไปได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปยังไงวันนี้ขอบคุณที่ตามรับชม Easy Easy หกสามเก้าห้านะครับสวัสดีครับ